สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงแรม VC นะคะ เรากำลังเข้าไปดูบรรยากาศหลังโควิดนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ซอย 17 นะคะ นี่นะคะเข้ามาถึง ร้านเสริมสวย แต่ว่าฝั่งขวามือนี่ปิดหมดเลยนะ เราไม่รู้ว่าเขาขายอะไรมาก่อนนะ เพราะเราไม่เคยเข้ามาเที่ยวโซ
ร้านตัดผมว่าไงครับเนี่ย
นนี้เลยอะ ร้านเสริมสวย
ปิดให้บริการครับ
ปิดเหรอ เห็นเขาเปิดไฟนึกว่าเปิด ขับเข้าไปดูเรื่อยๆแล้วกัน
ตรงนี้คือซอยไหนครับ
ซอยพัทยาสาย2 17ค่ะ อันนี้เป็นโซนไม่ใช่
ข้างโรงแรม VC
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายเริ่มจากซ้ายมือเลยนะคะ ร้านปิดกิจการปิด เรียกได้ว่ามันเจ๊งอะค่ะ <laughs> มันไม่มีอะไรอยู่ในร้านแล้ว เฟอร์นิเจอร์ออกไปหมดแล้วเนาะขนกลับไปหมดแล้วอะ
ไบยังกลายสภาพเป็นร้านขาย
ร้านของชำเลยจ้ะ แถวนี้เขาเรียกมาลีนมาลีนเนี่ยมาลีนสัก
ซอยมารีน
อบรีด
ซอย VC อบอริจินอาหรับอ๋ออาหรับอาหรับอาหรับอิมิเรตส์
ฮะ
เขาเรียกอาหรับ อาหรับ
เซเว่นร้านสะดวกซื้อยังปิดเลยนะคะ นี่ เลเซอร์ดิสโก้
อาโกโก้บอย
ร้านอาหารเนาะปิดร้างไปหมดเลยอะ เรียกได้ว่ามันแย่กว่าโซนที่รับเป็น ต่างชาติแบบ ที่เราเรียกว่าฝรั่งอะเนาะ
ใช่มันปิดแบบ
ย่านแขกคือไปเลย
ครับ ครับ
นี่คือด้านซ้ายของเรานะคะ
โหนวดเท้าโปรโมชั่น100 บาท ห้องเช่าเช่า
ไอริสเรสเดนต์ นี่ก็ไปหมดแล้วอะ ห้องเช่าคือไม่มีแล้วอะอพาร์ตเมนต์คือไม่มีคนเลยอะเคน ให้เช่าหมดเลยเนาะ
นี่ร้านอะไรอ่ะ
ร้านเหมือนร้านขายข้าวแต่ไม่ได้ขาย ว่างเปล่า นี่เขาขายอยู่ไหมอะ
เจ๊หมวย
อันนี้เจ๊หมวย
เอาพูดผิดโทษที
เสริมสวยร้านเสริมสวย
เราลืมออกมา
ซอยนี้ยาวจังเลยอะ โอ้ยไปหมดเลยอะ ซ้ายมือนะคะ คือมันเงียบมาก นี่กลางวันนะเนี่ย กลางคืนไม่ต้องพูดถึงแสงไฟเลย
VC นี่คือจะแยกกับมารีนปะ
คนละแยกมารินอยู่ฝั่งโน้นเนี่ย ฝั่งนี้เป็น VC นี่เหมือนที่เราไปเที่ยวที่มาล็อกที่ปรานบุรีเลยอะ สวยดีอะ
อืม
น่าเสียดายอะ ปิดหมดเลยอะ นี่คือรถให้เช่าเนาะ มอไซค์ให้เช่า โอ้ my god โอ้ ปิดและปิด ร้านค้าชุมชนก็ยังอยู่ได้นะ เพราะว่ามันขายคนไทย
ของมึงเจ๊งทุกร้านเลยอ่ะเดี๋ยวไปถ่ายให้ดู
เดี๋ยวเราให้ดู
เอาเฮียสั่งเฮียส่ง
นี่คืออพาร์ตเมนต์เหรอ แมนชั่นอพาร์ตเมนต์
PM Mansion
ใช่
ดูพนักงานเลยพนักงานรักษาความปลอดภัยดูนั่งสบายเลย
Exchange ก็ต้อง โอเชลงมา
ยังลงจัดวันหนึ่งไม่ทำไร นู้ค่าทหารล้างนี่อะไรเนี่ย นี่ก็นำเข้าพวกของจาก ร้านต่างประเทศมานี่ อ๋อเอสมาซูเปอร์มาร์เก็ต
ดูสิ
มันเจ๊งเลยแหละมันเจ๊งแบบเจ๊งเลยอ่ะ
อืม
กินเตี๋ยวไหม
อุดหนุนเขาซะหน่อยเหรอ
ไหมไปทุกแกนด้วย
เราดูเครียดๆว่ะ ไม่เอาอ่ะ เอออันนี้คนละซอยแล้วล่ะ
นี่คนละซอยละเออ เราวนนะ
เดี๋ยวเราจะวนให้ดูฝั่งซ้ายมือนะคะ ตอนนี้เราจะวนกลับไปในซอย พัทยาสาย2ซอย17อีกทีหนึ่งนะคะ ให้ดูว่าแบบว่ากิจการต่างๆมันถูกปิดลงเป็นแบบซอยร้างไปแล้วอะ เป็นเมืองร้างไปแล้ว ตอนก่อนโควิดอะมันก็ยัง พัทยามันยังไปได้มันยังขายของได้อยู่อะ แล้วก็ยังทำธุรกิจต่างๆได้อยู่แต่ตอนนี้คือ มันเงียบหมดเลยมันก็
ดูราคาเดี๋ยวเขาให้เช่าห้องว่างน่ะ
เป็นห้องเก็บของก็ได้นะ2,500ต่อเดือน
โอ้โหส่งผ้าอย่างเอาเลย
อืมก็ยังดีกว่าไม่มี
ถูกกว่าบ้านกันอีกถูกกว่าบ้านกันอีก
เออถูกกว่าห้องเช่าสามี สามีบอก
ร้านอะไรเกมสเตชันร้านเกมเหรอ
ไม่น่าจะร้านเกมหรอ
เออร้านเกม
ระวังข้างหลังมีรถมาเปล่า
ไปแล้วโอ้ยมันถูกจังเลยอ่ะ ใช่ไหม
อืม ก็ค่ะก็คาดว่าถ้าวัคซีนเข้ามาแล้วก็น่าแบบว่าจะดีขึ้นอะไรเงี้ย
ถูกจังเลย
อะไรจ๊ะ
ถ่ายสถานที่เฉยๆค่ะ
สถานที่
คลิปนี้ตามดูอยู่
อ้าวพี่ดูอยู่เหรอครับ
ดูอยู่ตามดูอยู่ทุกคลิปเลย
อ๋อดีครับพี่
ครับ
มันโอ้โหมันล้างมากเลยเนาะ
โอ้ล้างหมดแล้ว
น่ากลัว
มาดูแล้วเสียมาดูแล้วใจหดใจหาย
เนี่ยวิ่งไปซอยเย็นสบายอ่ะตึกที่บ้าน10 ห้องหน้ามาลินหน้าตรงข้ามมาลินเลย
หายหมดเลย
โอ
จบหมด้แล้ว นี่เขาสั่งทุบนะเนี่ยสั่งทุบหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
อ๋องั้นเหรอพี่
เจ้าของคอนโดเย็นบายเขาสั่งทุบหมด
โอ
เพราะแขกมัน้เช่าเอาแอบหน่อยแอบหน่อยแอบได้
ไปหมดเลย รถมารถมา
โทษนะครับ
ซอยเนี่ยจริงๆอ่ะ ถ้าทำคลิปอ่ะ ตั้งแต่ซอย VC เข้ามาเนี่ยเป็นตัวยูมาเนี่ย
อืม
แล้วก็ออกซอยเย็นสบายเนี่ย
อ๋อ
โอ
ปกติมันเป็
ครับครับ
้
นย่านอาหรับเลยที่หนึ่งของพัทยาเลยเนี่ย
ค่ะ
แต่มันกลายเป็นว่าอาหรับไม่มีมันก็จบ
ใช่ใช่
เงียบเลย
เพราะธุรกิจตรงเนี้ยมันเป็นธุรกิจของอาหรับหมด
เออ ใช่ผมเห็นป้ายอย่างนี้หมดเลย
นะ เนี่ยพวกนี้อาหรับเช่าทั้งนั้นเลยนะ
อืม
เช่าแล้วมาทำปล่อยเช่าอีกทีนึง
อืม
อืมครับ
ก็ดูมาลิน PN ดิ มาลิน PN เนี่ยแขกเยอะที่สุด ที่เป็นอาหรับเนี่ยดูตอนนี้ล้างไปเลยเนี่ย
โอ้โหครับพี่
เครือมาลินทั้งหมดเครือมาลินทั้งหมดก็ปิดกิจการเลยนะ มาลินไวโรสเนี่ยไว้อินข้างในเนี่ย
ใช่ผมเห็นผมว่าที่นี่หนักเลยนะเพราะว่าผมดูที่อื่น
อืม
หนักหนักมากฮะ
นะมันจะที่นี่หนักมากเลย
ที่ ซอยบัวขาวยังเป็นพวกฝรั่งพวกอะไร
พวกเขาจะไม่พอมีนั่งนะเพราะตอนแรกจะพอมีนั่ง
ใช่ใช่ตอนนี้ยังพอฟื้นแต่ว่า
โอ้นี่มันเงียบกริบเลยอ่ะ
คือเมืองก็มาขุด ทำ
ทำถนนทำสายไฟ
ถนนนี่ใช่
ไป walking
อีก
แล้วรอบเมืองเนี่ยมันขุดมั่วตัวไปหมด บ้านเช่าอพาร์ตเมนต์60ห้องนี่ก็บ้านญาติกันนะบ้านน้องๆผมบอก60ห้องเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่3ห้อง
อืม โอ
เห้ลือเพราะว่าคนก็ทำงาน
เราก็กลัวเหมือนกัน
แต่คนที่ทำงานกลางคืนไม่อยู่แล้ว
อืม
คือ
ขนาดบอกน้องอยู่เนี่ย2 เดือนจ่ายทิ้งได้ไหม
อืม
ขอ 3,000เนี่ย
อืม
เท่ากับเดือนละ1,500จากเดือนละ3,500นะ
ดีกว่าไม่
โอ
4,000
ได้นะ
้ยเฮีย
แล้วเราจะอยู่ยังไงเนี่ยห้องเช่าตรงนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยเจ๊งหมด
พี่รู้ไหมว่า
ไปหมดเลย
แล้วเพราะ
พี่
ที่พวกมีเงินก็กว้านซื้ออยู่
ตอนนี้ ตอน ใช่ตอนนี้มีบริษัทแขกอะแขกเหมือนแขกพาหุรัดแขกพวกหัว
อ่า
อืม
เดินไล่ซื้อเลยห้องละ1.5
โอ
ล้านขายไหมค้รับ ห้องละล้านนะ
แล้วกดราคาได้ด้วยช่วงนี้
จากห้องละ 5 ล้านน่ะห้องละ5 ล้านผมซื้อหมดเลยซอยเนี้ยใครขายผมซื้อหมดสองซอยเนี่ย
อืม อืมอืม
เป็นแขกคนไทยนี่แหละแต่อยู่ในแต่เป็นแขกพวกหัว
พอรอเศรษฐกิจดีๆเดี๋ยวอยู่ อืมเขา
พวกนี้ ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ใช่ใช่
แล้วรอขายให้ใครรู้ไหมรอขายให้พวกอาหรับ
ที่จะมาลงทุนตอน
ที่จะมาลงทุน
ดีๆนะอืม
ถ้าฟื้นนะอืม
เขามองให้ระยะยาวกว่าเราเงิน
เขามองไกลอยู่แล้ว
ใช่
ทุนเขาพอ
แต่ถามว่าอสังหาตอนเนี้ย5 ล้านอะใครจะซื้อมึงล้านห้ายังไม่อยากซื้อเลย
ใช
โกด่ จะตาย
เออตอนนี้นะตอนเวลานี้นะ
แล้วมากดราคา1.5 ล้านบางบ้านเขาก็อยู่กันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายฝ่าจะก่อร่างสร้างตัวมามีตึกมีห้องแถวกันเจ๊งแล้วครับ
โอ้เฮีย
อืมก็ต้องปล่อย
ตอนเนี้ยบางคนน่ะต้องไปปิดกิจการก่อนเพราะไม่งั้นโดนภาษีภาษีมันมาแล้วไงภาษี
อืมใช่ใช่ใช่อืม อืม
เออสีไม้
เมืองมาสรรพากรมาตาย
ทุกอย่างอะสี
แล้ว
อืม
ป้ายสีอะไรหมดอย่างเงี้ย
ของผม60ห้องนะตึก10ห้องหน้าโต๊ะหน้าโรงแรมใหญ่เลยเนี่ย
อืม ไป
มารินเนี่ย มุดสนิท เหลือผมทำซักรีดกองแกงวัน
อืม
อืม
วันวันวันหนึ่งมีลูกค้าคนไทยมาซักผ้าอยู่คนสองคน
หนอ <laughs> จากรายได้แบบวันๆเป็นหลายๆหมื่น
ช็อกช็อกเลยว่ะ
คือ
นะ
พูดตรงๆเลยนะออกงานมาทำลอรี่อ่ะวัน 4-5 พันนะ
อืม อืม
แล้วผมแจ้งแล้วนะเนี่ยผมแจ้งเสียภาษีไว้เนี่ย ตามความจริงเนี่ยผมมีรายได้เดือนเนี่ย ตกประมาณ3-4 หมื่นนะหักค่าน้ำค่าไฟแล้วนะ
อื
แล้วแจ้งเสียภาษี
ม
แม่งเราชนะมึงอะชนะกูว่าแพ้มึงกูมีรายได้เกินที่มึงกำหนด
ไม่ให้เราอีก
เรารายได้ต่อปีเราเกิน300,000อยู่แล้วไง
ใช่
มันเกินอยู่แล้วนี่เออ
เดือน 4-5 หมื่นอ่ะ แต่มันกลายพอมันเจอเหตุการณ์อย่างนี้ปุ๊บปีที่แล้วอ่ะผมก็ว่าเออมันจะดีตอนปลายปีแล้ว
อืม
แต่ปลายปีมึงมาซ้ำอีกรอบนึง
ใช่
จบเลย เนี่ย
ซ้ำหนักเลย
walking ที่ปิดปิดนี่นะมีทุกคนบอกเลย ไอ้ที่มันเจ็บรอบเนี้ยมันไม่ได้เจ็บนะมันตายเลยเพราะว่าไปกู้มากะจะฟื้นอ่ะไปกู้มาใหม่
อืม อ๋อ
ไปกู้มาใหม่กันนะเนี่ย
ใช่เป็น renovate ใหม่กันเต็มเลย
เออ renovate มันต้องใช้เงินอ่ะพอไปกู้มามันมีทั้งแบบกู้ในระบบกู้นอกระบบ
นอกระบบอืม
อืม พอกู้มาปุ๊บมันกลับโดนซ้ำอีกอ่ะ
อืม
มันเหมือนไข้กำลังจะส่างไอ้ห่าไข้กลับ
ใช่ กลับมา <laughs> ไม่หาย
ไข้กลับแล้วเสียค่าไปเสียค่ายา เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
ต่างประเทศเขาก็ยังฉีดวัคซีนกันแล้วไทยยังแบบลีลาลีลาอยู่เลย
อืม มันเป็นปัญหาทางการเมืองจริงๆวัคซีนเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาของเรา มันเป็นปัญหาที่รัฐบาลจะต้องเร่งรีบแก้ไข
ใช่
แล้วถ้าเกิดเราฉีดวัคซีนได้เนี่ยต่างชาติเขาดูถึงความปลอดภัยบ้านเขาปลอดภัยแล้วแต่เขามาบ้านเราไม่ได้เพราะบ้านเราไม่ปลอดภัยเขาก็ไม่มายิ่งหนักเลย
เราก็อยากเข้า ไม่ ไม่ได้ฉีด
ยิ่งหนักเลยแล้วตอนนี้คนไปเที่ยวไหน แม่งไปเสียมาเรียบเวไปเขมรไปเวียดนามเที่ยวกันเพลินเลยตอนเนี้ย
ไปเวียดนามสวยกว่า เออเขาออกเที่ยวกันแล้วเนาะแต่ว่าไทยยังเข้าไม่ได้
ลาวเปิดประเทศแล้วเรายังไม่เปิดเลย
โอ้ยแย่พี่ฟังแล้วฟังพี่พูดแล้วก็แย่ครับพี่จังหวะเนี้ยถ้าใครขายมันเป็นนะ
เปิดไหมมันไม่เปิดอะ เขา เนี่ยตอนเนี้ยนะบ้านเพื่อนขายไปตรงปากซอยเย็นสบายนะ6 ห้อง มันเช่าอยู่เดือนละ40,000ขอทำแบบเนี้ยพอทำเสร็จ มันไม่มีตังค์จ่ายมันบอกว่าโควิดมาไม่มีตังค์จ่าย
อืม
แค่จ่ายเหมาจ่ายเดือนละ40,000แต่มันมาปล่อยเช่าเดือนละ20,000เป็นล็อกๆได้6 ห้อง
อืม
ไอตอนมันจะมาซื้อมันตอนแรกมันไอตอนที่ยังโควิดไม่มาขอซื้อ20 ล้าน ตอนนี้โควิดมามันให้13 ล้าน แล้วซื้อไปแล้วด้วย
ไม่ใช่ครึ่งหนึ่งนะไม่
ซื้อไปแล้วด้วยนะ
หายไปครึ่งไงเหี้ย
เออซื้อไปแล้วด้วยซื้อไปมา2 วันเนี่ยบอกเฮ้ยเพื่อน มึงขายทำไมวะ ก็แม่งโควิดซ้ำสองกูจะเอาเงินที่ไหนอะ
คนต้องใช้เงิน
พี่สาวล้มตึงผ่าสมองแม่ตาย
อืม
เนี่ยเหลืออีกประมาณ80 ห้องบอกว่ามึงจะทำไงกงสี80 ห้อง ก็รอดูว่าใครจะไหวไม่ไหวก็ไม่ไหวก็พร้อมใจกันขายอีกบอกเออเจริญนะมึง เพราะมัน
มันไม่มีทางเลือกแล้วนะตอนเนี้ย
ดูเหตุการณ์แล้วมันบอกว่ามันหนักภาษีกันแล้วมันไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่านเกมอืม พวกนี้อ่านเกมออก
ถ้ามันปิดก็ไม่มีรายได้อีก
ใช่พวกนี้ไม่ฉลาดมันซื้อตอนนี้แหละ
อืม หาจังหวะไงตอนนี้มันหาจังหวะของคนที่เพิ่มพูดกลุ่มทุนนายทุนอ่ะ
แม่งก็เหมือนหุ้นเนี่ยไอ้เหี้ยจังหวะนี้แม่งร่วงก็ต้องรอช้อน
อืมเออตอนนี้มันร่วงอ่ะไอคนมีทุนมันช้อนอย่างเดียวอ่ะ
อืม
เนี่ยตัวยูเนี่ย
โอ้
เจ๊งหมดแล้ว
ได้ไปได้ปะ
ได้ได้ได้
โอเคไปไปไปปิด โอเคขอบคุณพี่มากครับเดี๋ยว
ครับครับครับ
สวัสดีค่ะ
ไว้โอกาสเจอกันใหม่พี่ยังไงก็ไปคอมเมนต์ด้วยพี่นะโอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับก็คือว่าเห็นทันที่เห็นนะครับผมทางซ้ายมือนี้ก็คือว่าโอ้โหมันว่างจนไม่รู้จะว่ายังไงครับผมมันว่างมากๆนะฮะคือเจ๊งทุกช่องทุกกูหานะฮะตอนนี้นะฮะอันที่เห็นทางซ้ายมือตามภาพไปนะครับ
จะตามอยู่เดี๋ยว ตามกันอยู่
แล้วก็ผมจะบอกว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเราเจอ FC นะ FC เขาได้ให้ข้อมูลกับเราเยอะมากเลยนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องที่พื้นที่ตรงนี้เป็นยังไงนะครับพี่เขาให้ข้อมูลมาเยอะมากนะ ก็ผมบอกเลยว่า แย่จริงครับซอยนี้อันนี้ซอยนี้โดนหนักครับผมหนักมากครับผม
นายทุนก็มาคว้านซื้อกันหมดแล้วนะคะ
ใช่ครับนายทุนก็มาคว้านซื้อกันพื้นที่บริเวณนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ
ไม่มีแล้วอะคำว่าที่ของคนไทย
ใช่เนี่ยมันลำบากกันทุกหย่อมย่านจริงๆนะครับอันนี้ซ้ายบ้านหรือตรงไป
ตรงจ้ะตรง
ตรงใช่ไหม
อืม มีจะพูดอีกไหม
เราไม่มีแล้วครับเดี๋ยวเราถ่ายดูวิดีโอไปเรื่อยนะฮะโอเคครับ
แถวนี้ตอนที่แบบรุ่งเรืองคือ
close หมดเลย
ต้องแบบ แสงสีเยอะมากๆแน่เลย
ใช่มันเป็นเขาเรียกอาหรับราตรีไหม
อ๋อมาจากนี้เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โหเห็นแล้วดูในซอยนั้นจะเหลืออะไรถ้าซอยแบบซอยหลักอย่างเงี้ยมันไม่มีแล้วอะ ซอยเมื่อกี้คือ มันเงียบไปเลยเคนมันร้างน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ดูซ้ายมือจริงครับอย่างที่ผมบอกครับเห็นไหมฮะ
โอ้ยไปไหนกันหมดอ่ะ
ปิดทุกห้องนะปิดทุกห้องนะฮะ
เขาไปไหนกันหมดอ่ะ
ซอยนี้นะฮะแย่ทั้งซอยนะบอกก่อนเลย โอ้โห
ห้ามจอดตลอด
DC Consult
Ken Bluesman ก็ขอปิดคลิปซอยพัทยาสาย2 17 หรือซอย VC ไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยว EP ต่อไปเราจะไปดูซอยเย็นสบาย หรือซอยพัทยาสาย 28 นะคะ วันนี้เรามาทัวร์ย่านอาหรับหรืออินเดียกันแล้วนะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงจากคนที่เขาได้รับผลกระทบจริงๆ อยู่ในพื้นที่จริงๆนะคะ ว่าเขาได้รับผลกระทบขนาดไหน ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Ken Bluesman ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารในพัทยาค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ